สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมก็อยู่กับ iPhone 8 Plus ซึ่งวันนี้ก็จะมาดูกันว่าถ้าเราจะซื้อมาเล่นเกมหรือว่าเอามาเล่นเกมในตอนนี้ยังจะเล่นไหวไหมนะครับ ยังคุ้มกับราคาอยู่หรือเปล่า ก็ย้อนไปเมื่อสมัย 3-4 ปีที่แล้ว iPhone 8 Plus เคยเป็นรุ่นที่ใช้เล่นเกมดีมากๆรุ่นหนึ่งเลยนะครับ สตรีมเมอร์หรือนักแข่งเกมต่างๆก็ใช้กันเกือบจะทุกคนนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินข่าวมาบ้างแล้ว แต่ว่าทุกวันนี้ก็มีรุ่นใหม่ๆออกมาเยอะนะครับ หลายๆรุ่นเนี่ยเล่นเกมได้ดีมากที่ใน rate ราคาเดียวกันกับ iPhone 8 Plus นะครับ แต่ว่า iPhone 8 Plus ก็ยังไม่ทิ้งลายอดีตตัวท็อปนะครับ ตอนนี้การเล่นเกมก็ยังถือว่าดีอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจ iPhone 8 Plus เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านลิงก์สินค้าไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เกมแรกครับจะเป็น PUBG Mobile ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาอยู่ในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็บันทึกหน้าจอไปด้วย ส่วนการตั้งค่าของ PUBG กราฟิกจะเปิดได้สูงสุด HDR HD ส่วน frame rate เปิดได้ Ultra เลยนะครับ แล้วก็ความละเอียดภาพจะเลือกได้แค่คูณ 2 เท่านั้นนะครับ ผมจะขอเล่นแบบบันทึกหน้าจอไปเลยนะครับ เพราะว่าเล่นแบบธรรมดาไม่บันทึกหน้าจอเล่นได้สบายๆอยู่แล้ว ในการตั้งค่าแบบเดียวกันนะครับ ก็ยังไงดูผมเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ผมอาจจะไม่ค่อยได้คิวเยอะ ก็อาศัยดูภาพดู frame rate ดูอะไรรอบๆแทนละกันนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ไปเจอกันท้ายคลิปนะครับ ตอนนี้ครับผมแนะนำการตั้งค่าอีกอย่างหนึ่งที่ผมว่ามันลื่นแล้วก็เล่นง่ายกว่าที่เราตั้งค่าในแบบเมื่อกี้นี้อีกนะครับ ก็คือจากตอนแรกที่เราตั้งค่ากราฟิกเป็น HDR HD ให้เราเลือกกราฟิกมาเป็น D แล้ว frame rate เนี่ยก็จะขึ้นมาเป็นสูงสุดนะครับ ซึ่งจะทำให้เล่นลื่นกว่าตอนที่เราตั้งค่าสูงสุดเมื่อกี้นะครับ ก็คือที่เราตั้งค่ากราฟิก HDR HD frame rate Ultra ในตอนแรก frame rate ที่ได้นะครับจะอยู่ประมาณ 35-40 จะขึ้นจะลงอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ถ้าเราตั้งค่าแบบตอนนี้กราฟิกดี frame rate สูงสุด ตัว frame rate จะอยู่ประมาณ 50-55 หรืออาจจะ 60 เลยนะครับ แต่ว่าตัวภาพเนี่ยอาจจะสู้ การที่เราตั้งค่าแบบตอนแรกไม่ได้ เราก็ต้องเลือกเอาครับว่าชอบแบบไหนนะครับ ก็สรุปว่า PUBG iPhone 8 Plus ยังเล่นได้แบบลื่นๆ สบายๆ ทั้งอัดหน้าจอแล้วก็ไม่อัดหน้าจอนะครับ ส่วนในเรื่องของความร้อน ถ้าเราเล่นแบบไม่ได้อัดหน้าจอเนี่ยความร้อนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเราอัดหน้าจอไปด้วย ความร้อนจะเพิ่มมาอีกเกือบเท่าตัวเลยนะครับ ทำให้ตอนช่วงท้ายๆเกมอาจจะมีกระตุกบ้างสำหรับเกม PUBG ผมถือว่ายังเล่นได้ดีมากๆ เกมต่อไปก็จะเป็นเกม LOL League of Legends นะครับ เคยมีเพื่อนๆขอเข้ามากันนานมากแล้วนะครับ บอกว่าขอ ให้เล่นให้ดูหน่อย ส่วนการตั้งค่าของตัวเกม ผมก็จะตั้งค่าสูงสุดหมดเลยนะครับ frame rate 60 กราฟิกสูงสุด ความละเอียดก็สูงสุดเช่นกันนะครับ แล้วก็ผมจะอัดหน้าจอไปด้วยอีกเหมือนเดิม เพราะว่าเล่นแบบธรรมดาเล่นได้ปกติเล่นได้แบบสบายๆอยู่แล้วนะครับ ก็สำหรับเกมแนวนี้อย่างพวก ROV อะไรอะ Mobile Legends เกมสไตล์พวกนี้นะครับ iPhone 8 Plus ยังตั้งค่าสูงสุด ยังเล่นได้นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวดูผมเล่นไปเรื่อยๆอีกนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันตอนท้ายเกม
You think I'm crazy? You should see my
<laughs>
I'm trying to shoot you.
I have the best intentions.
First turret destroyed.
Ask me if I'm lazy. And I'm not.
Attack this champion.
I feel like I forgot to shoot something.
Attack the dragon. Your team has slain the Lord. You have been slain.
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม LOL ก็จะเห็นได้ว่า เล่นตอนแรกไปสักประมาณ 10-20 นาทีนะครับแบบอัดหน้าจอเนี่ย frame rate จะไม่มีตกเลยนะครับจะอยู่ที่60 ตลอดแต่ว่าพอช่วงท้ายเกมครับใกล้จะจบเกม ด้วยที่ตัวเครื่องมันร้อนครับเลยทำให้ frame rate ตกลงมาอยู่ที่ประมาณ 45 ก็จะวิ่งขึ้นลง 45 60 อยู่ตลอดนะครับเวลาที่เราบวกกันเยอะๆหรือว่าเราใช้ skill เยอะๆ ก็สรุปว่าเกม LOL เล่นได้ดีทั้งอัดหน้าจอแล้วก็ไม่อัดหน้าจอนะครับเกมต่อไปครับเกมที่ 3 เกมนี้ก็มีเพื่อนๆขอกันเข้ามาอีกเช่นกันก็คือ
大勢のサポーターが押し寄せたスタジアム、
เกม FIFA Mobile นะครับส่วนการตั้งค่า
サッカーにもってこいの環境が生まれています。
ก็กราฟิกสูง
実況は私、西岡力彦、
frame rate 60 ความละเอียดสูงนะครับ
解説に福西崇史さんをお迎えしています。
ผมก็ตั้งค่าสูงสุดที่ตัวเครื่องมันจะตั้งได้แล้วนะครับ
実況は西岡力彦、解説に福西崇史さんをお迎えしました。
เหมือนเดิมครับผมก็จะอัดหน้าจอไปด้วย
福西さん、サポーターのボルテージも高まっています。
ก็ยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับว่าอัดหน้าจอไปด้วยมันจะเล่นได้หรือเปล่า
今日も激戦になりそうです。なかなか面白い顔合わせですね。ここはうまくボールを取りました。入れば1点リード。キーパーのファインセーブですね。これはいけそうだ。最後はキーパーがキャッチしました。リードを奪えるか。決まった。先制ゴール。チームはここまで思うように試合を進めてきましたが、ついにアハメド・ヘガジー、キーパーにボールを戻します。プリシッチ。おっと、これはいいぞ。決まった。このゴールでリードは2点に開きます。
นะครับ ก็จากที่เล่นมาเกม FIFA Mobile เล่นได้นะครับ ทั้งอัดหน้าจอแล้วก็ไม่ได้อัดหน้าจอ แต่ว่าผมเล่นให้ดูเมื่อกี้นี้ผมเล่นกับบอทเล่นกับคอมนะครับ ไม่ได้เล่นออนไลน์ ถ้าเล่นออนไลน์ก็อาจจะมีกระตุกบ้างนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้อยู่ในเกม Genshin Impact เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อัดหน้าจอไปด้วยอีกเช่นเดิม ส่วนการตั้งค่าตัวเกมครับ ผมจะปรับเป็นกลางทั้งหมด แล้วก็ frame rate ผมจะเลือกเป็น 60 นะครับ บางคนก็อาจจะบอกว่าเลือก frame rate 30 ก็พอแล้วนะครับ เครื่องมันไม่ไหว ตรง frame rate ผมแนะนำให้เลือกเป็น 60 ดีกว่านะครับ เพราะว่าผมลองเลือกเป็น 30 เนี่ย เวลาเล่นมันจะงงหัวนะครับ แล้วก็ปวดตาสู้เรายอมเลือก 60 ไปเลยนะครับ แล้วให้ frame rate มันลดตามตัวเกมของมันเองดีกว่านะครับ มันจะช่วยเรื่องปวดตาเรื่องงงหัวได้เยอะ ซึ่งตอนแรกผมก็คิดว่าผมเป็นไปเองหรือเปล่านะครับ ผมก็เลยลองเอาไปให้คนอื่นลองเล่นดู คนอื่นก็เป็นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอาการเนี่ยจะมากน้อยไม่เท่ากันนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไร
Windblade!
Get him! That's tired.
ก็จะเห็นได้ว่าเกม Genshin Impact เล่นได้นะครับบน iPhone 8 Plus แต่ก็อาจจะไม่ได้ลื่น ถ้าเราไม่อัดหน้าจอเนี่ยความร้อนก็อาจจะไม่เยอะขนาดนี้ ขนาดเราบันทึกหน้าจอไปด้วยยังเล่นได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อัดหน้าจอเนี่ยมันเล่นได้สบายๆอยู่แล้วนะครับสำหรับ Genshin Impact แต่ไม่ว่าจะเล่นเกมทุกเกม ผมแนะนำให้เล่นอยู่หน้าพัดลมหรือว่าในห้องแอร์หรือซื้อพัดลมมาติด พยายามหาอะไรมาช่วยหน่อยนะครับ ตอนที่เราเล่นเกมใน iPhone 8 Plus ผมแถมให้อีกเกมหนึ่งแล้วกันนะครับ เห็นมีเพื่อนๆ ขอมาอีกเหมือนกันนะครับ ก็คือ Free Fire แต่เกมนี้ผมจะไม่อัดหน้าจอให้ดูนะครับ เพราะว่ามันยังไงมันก็เล่นได้อยู่แล้วนะครับ ทั้งอัดหน้าจอแล้วก็ไม่ได้อัดหน้าจอ ส่วนการตั้งค่าผมเปิดสุดหมดทุกอย่างแล้วนะครับผมก็ไม่ค่อยจะถนัดเกมแนวนี้เท่าไหร่นะครับ แต่ผมก็อยากจะลองเล่นให้ดู พยายามจะเล่นให้ดูนะครับ ก็อย่าว่ากัน ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการเทสเกมบน iPhone 8 Plus ในปลายปี 2023 นะครับ ถ้าเกิดให้เป็นคะแนนโดยรวมๆคะแนนเต็ม 10 ผมก็จะให้อยู่ประมาณ 7 คะแนน คือการเล่นเกมอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ จะอยู่ระหว่างกลางกับดีกับดีมาก ก็คือจะสูงกว่าดีนะครับ แต่ก็ยังไม่ถึงดีมากประมาณนี้ ส่วน ROV กับ Asphalt 9 ผมได้เล่นให้ดูไปแล้วนะครับ ในคลิปรีวิวถ้าใครจะดูก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของความร้อนด้วยที่เครื่องมันออกมาหลายปีแล้วนะครับ ยังไงเครื่องมันก็ร้อนอยู่แล้ว ถ้าเกิดเราเอามาเล่นเกมนะครับ แต่ก็อย่างที่ผมบอกครับ ให้เล่นอยู่ที่หน้าพัดลม เล่นในห้องแอร์หรือเราจะซื้อพัดลมมาติดก็ได้นะครับทำวิธีไหนก็ได้ที่ช่วยให้ตัวเครื่องมันร้อนน้อยลง ก็ถ้าใครสนใจนะครับ หรือว่ากำลังมองหา iPhone 8 Plus ไว้ใช้งาน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ผมจะทิ้งไว้ให้หลายๆร้านเลยแล้วกัน จะได้เอาไปเลือกซื้อกันเอานะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ